แล้วก็มาต่อที่ส่วนอื่นนิดนึงนะครับ คือเรื่อง <laughs> นอกเหนือจากเรื่องว่าเนี่ยทำไมถึงต้องเก็บ แวต ไปทำลงทุนทำนู่นนี่นั่นนะครับ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเทรนด์แนวโน้มอย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าประเทศเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเรื่องการอุปโภคบริโภคเนี่ยภาพนี้จะค่อนข้างชัดนะครับ เรื่องเส้นสีน้ำเงินเนี่ยอันนี้คือ private consumption คือการบริโภคภาคเอกชนคนเราเนี่ย มันก็จะเห็นว่าคือโควิดเนี่ยมันมันก็ชะลอหน่วงไปบ้าง แต่ว่า สองสาม ปีพอพ้นโควิดมาได้เนี่ยเราก็กลับไปบริโภคด้วยอัตราเติบโตเท่าๆเดิมนะครับ แต่ว่าสีแดงเนี่ยอันนี้คือ manufacturing จี ดี พี นะครับ คือตัวเศรษฐกิจที่มาจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ย จะเห็นว่ามันมันออกข้างเลยอ่ะมันไม่โตขึ้นเลย มันผิดกับภาคบริโภคที่คนใช้เงินมากขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดอย่างเงี้ยขึ้นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเราโดนของจีนถล่มนะครับ ของทุกวันนี้แทบจะไม่ผลิตในประเทศไทยกันเองแล้วนะครับ ไอตัวแท่งสีเทาๆข้างหลังเนี่ยคือขาดดุลการค้ากับจีนที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือคนไทยเนี่ยพร้อมจะใช้เงินนะครับ ธรรมชาติเป็นคนค่อนข้างชอบใช้เงิน แต่ว่าแหล่งที่เอาเงินไปใช้ซื้อของเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ คือแทนที่จะซื้อของไทยทำไทยใช้เนี่ยมันภาคการผลิตไทยเรามันสู้ของจีนไม่ได้แล้ว ก็เลยกลายเป็นการ import ของเข้ามาจากจีน แล้วก็ขาดดุลการค้า แล้วพอเงินมันไปที่จีนเนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างการลงทุนที่ไทย เราก็เลยเห็นภาพตัวอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมันมันอ่อนแอต่อเนื่องมาหลายปีอย่างนี้นะครับ อีกเรื่องนึงที่น่าจับตาดูในปีหน้านะครับ อาจจะเป็นเรื่องของหนี้ อันนี้ก็หลังๆก็แบงก์ชาติเราก็พูดถึงกันเยอะว่าจริงๆอยากจะให้เห็นภาพด้านซ้ายเส้นสีแดงนะครับ คือเรื่องของการ deleveraging คืออยากให้หนี้ของภาคครัวเรือนเราเนี่ยมันลดลงบ้างนะครับ ณ วันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันลงมาต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วแหละ แล้วแต่ว่าลดลงเร็วมากๆไปเนี่ยก็ ก็ไม่ได้ดีนะครับ ก็คือถ้าสินเชื่อมันไม่โตเลยเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึงว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมันอ่อนแอมากๆจริงๆครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญว่าดอกเบี้ยไทยเราปีหน้าเนี่ยจะลดได้ขนาดไหนนะครับ คือใน base case อี เอส ยู เราเนี่ยมองว่าดอกเบี้ยไทยปีหน้าน่าจะลดได้แค่ครั้งเดียวนะครับน่าจะ
อืม
ค้างอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าจะมีอะไรให้มันทำให้มันลดลงได้เยอะกว่านั้นนะครับ ก็คือเรื่องนี้แหละ หนี้เนี่ยที่ต้องจับตาดู แต่ล่าสุดเนี่ยเราก็เห็นมาตรการช่วยเหลือหนี้ที่คุณภาพไม่ค่อยดีออกมาบ้าง ก็เป็นเรียกว่ามาตรการจงจุดตรงจุดมากกว่าที่จะไปใช้การลดดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มเห็นการเติบโตสินเชื่อแบบทั้งระบบมันเริ่มแย่จริงๆเนี่ย ผมมองว่ามันจะเป็น downside risk ให้ดอกเบี้ยไทยเราเนี่ยมันต่ำลงไปกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ที่ต้องจับตาดูเลยเนี่ย ภาพด้านขวาเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับ คือหนี้เสียกับหนี้เกือบเสียเนี่ย มันจะมีเกณฑ์ต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ด้านบนเนี่ยเรียกว่าเป็น special mention คือหนี้ยังไม่เป็น เอ็น พี แอล นะครับ ทุกคนรู้จัก เอ็น พี แอล คือไม่จ่ายหนี้เกินกว่า สาม เดือนแล้วเขานับเป็นหนี้เสีย แต่ special mention เนี่ยคือไม่จ่ายเกินกว่า หนึ่ง เดือน แต่ยังไม่ถึง สาม เดือนนะครับ เห็นเห็นเส้นอะไรแปลกๆไหมครับโมสีแดง
เส้นสีแดงๆโหขึ้นไปสูงเหมือนกันนะคะ
ๆครับ แต่ด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันมันไม่ได้สูงตามนะครับ คือ เอส เอ็ม เนี่ย special mention เนี่ยมันคือหนี้เกือบจะเสีย แล้วมันอาจจะหรืออาจจะไม่กลายเป็น เอ็น พี แอล ก็ได้ ตอนนี้เนี่ยสีแดงเนี่ยคือตัวสินเชื่อที่เป็นภาครถยนต์นะครับ ออโต้เนี่ย
อืม
ขึ้นไปเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เอ็น พี แอล มันไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่ จะเห็นด้านล่างว่า ออโต้มันก็อยู่เท่าๆเดิมนะครับ อันนี้มันสะท้อนครับว่ามีคนไปใช้แท็กติกจ่ายหนี้แบบปกติผ่อนหนี้มันก็จะต้องจ่ายแบบรายเดือนใช่ไหมครับ แต่กลายเป็น เอส เอ็ม เนี่ยคือเหมือนกับจ่ายเดือนเว้นเดือน จ่ายเดือนเว้นสองเดือน
อืม
หนี้ก็ยังไม่เสีย รถยังไม่ถูกยึด แต่ว่าก็จ่ายแบบยอมจ่ายค่าปรับยอมจ่ายแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วมันสูงขึ้นมากนะครับ ก่อนโควิดนี่มันอยู่แค่ประมาณแบบ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็น สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของ Finance ต่อธนาคารมากนะครับ ว่ามาขอกู้เงินไปซื้อรถยนต์ตอนนี้เนี่ย มันมีโอกาสจะกลายเป็น
เอ็นพี
ผ่อน
แอล ได้สูง
ยังอาจจะไม่เป็น เอ็น พี แอล ก็ได้ เป็นแค่ เอส เอ็ม ก็แย่แล้วนะครับ คือกลายเป็นว่าแทนที่แบงก์จะได้เงินผ่อนมา สิบสอง งวดปีเนี้ย ดันเหลือแค่แบบ หก งวด หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอีก คือแบบ ห้า งวด สี่ งวดเนี่ยครับ มันก็ทำให้เนี่ยแนวโน้มภาคสินเชื่อของไทยเราในปีหน้ามันดูก็ไม่ได้จะสดใสมากนักนะ มันก็เลยดูจะเป็น downside risk ต่ออัตราดอกเบี้ยของบ้านเรานิดนึงนะครับ อันนี้น่าสนใจมากเลยว่าไม่รู้คนไทยเราไปรู้ไอ้เกณฑ์เนี้ยมากมายเนี้ยมาจากไหนเรื่องของการแบบผ่อนจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างนะครับ ที่มันแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชัดเจนยังยังดูแบบมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ดูเอ่อ credit standard นะครับ ด้านขวาเนี่ยชัดเจนเหมือนกัน Auto Leasing Loan เนี่ยเอ่อที่เป็นแท่งสีแดงนะครับ คือ สอง ปีล่าสุดเนี่ย อันนี้เป็นแบบ survey ไปถามเรียกว่า Senior Loan Officer นะครับ คนที่มีหน้าที่แบบตัดสินใจปล่อยสินเชื่อเนี่ย ผ่านมา สอง ปีเนี่ยเขาบอกว่ามาตรฐานในการปล่อยสินเชื่อโดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยตึงตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเพราะว่าไอ้ภาพนี้แหละไอ้ภาพ เอส เอ็ม นี่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ ในขณะที่ demand เนี่ยจริงๆมันก็เริ่มฟื้นแล้วนะไตรมาสล่าสุด แต่ว่าคนอยากกู้เนี่ยเริ่มเริ่มฟื้นแล้วเริ่มอยากกลับมากู้แล้ว แต่คนปล่อยกู้เนี่ยระแวงอยู่ เพราะว่าเจอปล่อยไปแล้วกลายเป็นหนี้เกือบเสียเนี่ยโอกาสมันมันเพิ่มสูงขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยดอกเบี้ยก็อย่างที่เรียนไว้นะครับว่ามีโอกาสลดลงก็อย่างมากน่าจะอีกแค่ครั้งเดียวในต้นปีหน้านะครับ เพราะว่า จุดยืนของแบงก์ชาติบ้านเราเขาก็ชัดเจนนะครับ อย่างผู้ว่านะครับคุณเศรษฐพุฒิล่าสุดก็มีการไปให้สัมภาษณ์บอกไว้ว่าไอการปรับลดดอกเบี้ยครั้งล่าสุดเนี่ยจาก สองจุดห้า มา สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะมันเป็นแค่การ recalibrate คือการคำนวณออกมาใหม่ว่าไอ้ดอกเบี้ยที่เป็นกลางบ้านเราณวันนี้มันอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่การ easing ไม่ใช่การผ่อนคลายนโยบายนะครับแล้วเราเพิ่งคำนวณมาใหม่เนี่ยดังนั้นเราจะไปคำนวณใหม่อีกครั้งเนี่ยแล้วโอกาสที่ตัวเลขมันจะเปลี่ยนเนี่ยมันน้อยนะครับดังนั้นก็คือประมาณว่าอย่าหวัง
อืม
<laughs> ว่าอยู่ๆเราจะไปคำนวณมาใหม่ในอีกแบบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแบบลดดอกเบี้ยเลยนะครับในขณะที่อ่าเอ่อดอกเตอร์ปิติเหมือนกันนะครับก็ในการประชุม เอ่อ Monetary Forum ล่าสุดนะครับก็มีเรียนไว้เหมือนกันว่าอยากจะย้ำนะครับว่านโยบายการเงินมันไม่ใช่เครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจไทยมันก็เป็นไปตามศักยภาพของมันก็ว่ากันตรงๆแต่นโยบายการเงินเนี่ยมันก็อย่างมากมันก็เป็นแค่อันนี้ผมพูดเองอย่างมากมันก็เป็นแค่น้ำมันหล่อลื่น
การกระตุ้นนะคะ
ไม่ใช่ตัวกระตุ้นเนี่ยเป็นแค่น้ำมันหล่อลื่นให้เศรษฐกิจมันไปได้ตามเท่าที่มันควรไปได้ไม่เร็วกว่าหรือไม่ช้ากว่านั้นอย่างมีนัยยะนะครับดังนั้นเนี่ยคือเขาก็อาจจะพูดอ้อมๆเลยนะเขาก็ว่าประมาณเนี้ยว่านโยบายการเงินมันไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่ถ้าให้แปลตรงๆนะครับก็คือต่อให้ลดดอกเบี้ยไปเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเศรษฐกิจไทยก็ไม่ได้โตมากไปกว่านี้เท่าไหร่หรอกครับมีแต่จะสร้างปัญหาด้วยซ้ำว่าถ้าดอกเบี้ยมันต่ำมากๆเนี่ยเดี๋ยวคนจะกลับมากู้เกินตัวแล้วสุดท้ายกลายเป็นปัญหาหนี้เสียใหญ่ในอนาคตอีกเสถียรภาพการเงินเรามันจะแย่ในระยะยาวมากกว่านะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเศรษฐกิจไหนเนี่ยมันจะโตได้มากไม่มากอะไรเนี่ยมันก็อยู่แค่กับเรื่องศักยภาพปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจนั่นแหละมันไม่ใช่ว่าลดดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะกลายเป็นมหาอำนาจนะครับจบไทยไปได้นะครับยาวมากเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงของวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง bond นะครับออกมาต่างต่างประเทศกันบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ
Bond Yield เนี่ยเอ่อขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะคะพี่ทัศน์อันนี้นี่
ก็ bond yield สิบปีของสหรัฐนะครับล่าสุดก็วันนี้ก็ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆก็จะเป็นตามที่เรามองไว้นะครับ <coughs> มีสิ่งที่น่าสนใจในภาพนี้เนี่ยคือผมเอาภาพนี้ bond yield เอามาให้ดูเส้นสีแดงนั่นน่ะตอนวันที่ yield มัน สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือวันที่เฟดลดดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์ตลาดเมื่อเดือนกันยายนครับที่ลดทีเดียวครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะเฟดลดดอกเบี้ยปุ๊บ bond yield ขึ้นปั๊บนะครับขึ้นไม่หยุดเลยจาก สามจุดเจ็ด มาที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปกติเราก็อาจจะดูฟังดูแล้วย้อนแย้งนะเฟดลดดอกเบี้ยลดเยอะด้วยทำไม bond yield ถึงขึ้นนะครับสาเหตุนะครับ ลดไม่ดูตาม้าตาเรือครับ ลดไม่ดูปัจจัยเศรษฐกิจแบบ กว้างๆแล้วก็ใจไม่เย็นใจไม่แข็งพอนะครับ คือต้องบอกเงี้ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเฟดกับดอกเอ่อเฟดกับเงินเฟ้อเนี่ยเป็นการชักเขย่อดึงไปดึงมากันมาหลายครั้งแล้ว ซึ่งทุกครั้งที่เฟดทำท่าอยากจะลดดอกเบี้ยนะครับ ความกังวลเงินเฟ้อเนี่ยมันจะสูงขึ้น
อืม
ด้านล่างเนี่ยอันนี้เป็นดัชนีของเอ่อเรียกว่าไปเก็บพวกคำพูดถ้อยแถลงของกรรมการเฟดหลายๆท่านมาว่าเวลาแท่งมันอยู่สูงๆเนี่ยคือเขาเข้มข้นขึ้นคือทำหน้าดุพูดไม่อยากลดดอกเบี้ยอะไรมากขึ้นเวลาไอ้แท่งมันลดลงเนี่ยด้านล่างเนี่ยอันนี้คือการที่เฟด เริ่มอยากจะลดดอกเบี้ยนะครับ
อืม
จะเห็นว่าพอพอความกังวลเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะครับเฟดก็จะมองว่าโอเคละตลาดโอเคละเราก็เริ่มผ่อนคลายได้แล้วแต่พอผ่อนคลายไปได้ไม่นานนะครับ สักพักไอ้ inflation break even เนี่ยคาดการณ์เงินเฟ้อมันก็จะเริ่มกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งนะครับพอสูงแรกๆเนี่ย เฟดทำอย่างนี้มา สามสี่ ครั้งแล้วนะครับคือพอมันเริ่มสูงนิดนึงเนี่ยจะทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนนะจะทำตัวบอกว่า ไม่ไม่ได้สูงอะไรนี่ไม่ได้แปลกอะไรนะครับจนมันสูงไปถึงระดับหนึ่งคือประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น component ของ bond yield ปกติแล้วเนี่ย bond yield ต้องเกินประมาณแถวเนี้ยครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเฟดเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ยคนมันเริ่มกลัวเรื่องเงินเฟ้อกันแล้วเราจะแบบปล่อยจอยแบบทำตัวสบายๆอย่างเงี้ยไม่ได้ก็จะเริ่มกลับมาทำท่าทำหน้าดุอีกครั้งนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเลขไอ้ตัวข้างล่างแท่งมันก็จะเริ่มกลับมาสูงอีกครั้งแล้วก็กดคาดการณ์เงินเฟ้อลงมาได้สักแป๊บหนึ่งครับสามเดือนบ้างหกเดือนบ้าง พอตัวเลขเศรษฐกิจมันดีมากๆมันก็จะซ้ำรอยเป็นเหมือนเดิมนะเป็นเดจาวู history ก็ repeat ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ สองสาม ครั้งแล้ว ซึ่งก็ดูเฟดก็จะไม่ได้เรียนรู้ เอ่อเรื่องความผิดพลาดตรงนี้เท่าไหร่นะครับล่าสุดเนี่ยอันนี้ชัดเจนมากเลยอ่าสี่เส้นนี้นะครับเป็น คาดการณ์ดอกเบี้ยณสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด นะครับ วันที่เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อเดือนเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนนะครับณวันนั้นเนี่ยส่วนมากตลาดมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยลงไปได้ถึงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในอีกปีถึงสองปีข้างหน้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยขยับขึ้นมาใกล้ๆ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากเฟด โดวิชมากเกินไปเนี่ยเราลดดอกเบี้ยแรงๆให้เนี่ย ตลาดไม่มองนะครับว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยลงไปเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ตลาดมองนะว่าเฟดทำตัวอย่างนี้เนี่ยเงินเฟ้อชนะแน่ ดังนั้นในระยะสั้นเนี่ยคุณลดไปเหอะดอกเบี้ยลดไปเท่าไหร่ก็ได้จะไปเหลือสามกว่าๆอะไรเท่าไหร่ก็ได้แต่ระยะยาวเนี่ยคุณลดดอกเบี้ยไปไม่ได้ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ หรอก ครับเพราะว่าคือลองคิดดูว่า ถ้า คุณเป็นเฟดนะครับแล้วเฟดเนี่ยมี dual mandate ก็คือมีหน้าที่ต้อง balance สองเรื่องคือหนึ่งตลาดแรงงานภาพเศรษฐกิจ สองคือเงินเฟ้อ ถ้า ย้อนกลับไปก่อนลดดอกเบี้ยนะ ตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ถ้าเฟด ทำให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเฟ้อมากเกินไปแล้วเศรษฐกิจมันอ่อนตัวแรง คือเกิด recession อ่อนๆอะไรเงี้ย แล้วเศรษฐกิจมันพังลงไปเนี่ย คุณมีโอกาสแก้ตัวคือลดดอกเบี้ยจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปเหลือเท่าไหร่ก็ได้ ไปเหลือ สอง ก็ได้ ไปเหลือ หนึ่ง ก็ได้ หรือไปเหลือ ศูนย์ เลยก็ได้ ถ้ามันแบบ recession หนักจริง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเฟดให้น้ำหนักกับ อีกตะกร้าหนึ่งมากกว่า คือเรื่องของตลาดแรงงานและเศรษฐกิจ งั้นลดดอกเบี้ยให้ไปก่อนนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือแล้วฝั่งเงินเฟ้อล่ะ ถ้าคุณ ถ้าเงินเฟ้อมันไม่ได้ตายจริงอย่างที่เฟดคาดเนี่ย แล้วดอกเบี้ยมันลงมาแล้วเนี่ยเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ย แล้วดอกเบี้ยมันจะไปไหนได้อะ มันจะกลับขึ้นไปเหรอ หรือจะขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ มันทำไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเครื่องมือในการสู้กับเงินเฟ้อเนี่ย มัน มัน มันไทท์ มันตึงมากแล้วนะครับ มันก็เลยแบบเป็นการเลือกทำผิดข้างที่ ความสามารถในการแก้ตัวเขาต่ำนะครับ คือถ้าเขาฮอกตั้งแต่แรกมากๆเนี่ย แล้วกดเงินเฟ้อให้มันตายเนี่ย ให้มันลงไปเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ได้จริงเนี่ย พอตลาดแรงงานมันอ่อนมากกว่านี้ คนถูกไล่ออกมากกว่านี้ เศรษฐกิจมันชะลอมากกว่านี้เนี่ย ค่อยลดดอกเบี้ยหนักๆนะตอนนั้นเนี่ย ก็ได้ แต่เฟดไม่อยากไปเวนั้น ไม่อยากเป็นตัวการทำให้เศรษฐกิจมัน ชะลอตัวมากเกินไป เขาก็เลยเลือกภาพปัจจุบันก็คือลดดอกเบี้ยมา ครั้งแรกลดให้ไปละครึ่งเปอร์เซ็นต์ ครั้งต่อไปลดอีก ยี่สิบห้า อ่า ประชุมอีกไม่กี่วันแล้ว วันพุธนี้นะครับ วันพรุ่งนี้จะรู้ผล ลดน่าจะแทบจะการันตีแล้วแหละว่าลดอีก ยี่สิบห้า basis point นะครับ ก็คือลดดอกเบี้ยมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย จากยอดสูงสุดนะครับ แต่ถามว่า bond yield ทำไมขึ้น ก็เพราะว่าเฟดเนี่ยควบคุมได้แค่ดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับ ดอกเบี้ยระยะยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ย ตลาดเป็นคนควบคุมนะครับ นักลงทุนเป็นคนควบคุม ตัวตลาดลงทุนเนี่ยเป็นคนจะบอกเองว่าใน สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ย bond yield มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเฟดรีบลดดอกเบี้ยไปนะวันนี้มันเลยกลับตาลปัตรนะครับ กลับเป็นว่าทำให้ความกังวลเงินเฟ้อระยะยาวเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้น แล้ว bond yield มันก็เลยเพิ่มสูงขึ้นตามนะครับ คาดการณ์เงินเฟ้อระยะยาวนะครับ อันนี้ประกอบด้วยทั้งโมเดลทางด้านเศรษฐศาสตร์เอง แล้วก็ทั้งฝั่งคาดการณ์จากตลาดเองเนี่ย ก็จะมองอยู่ว่า ปลายทางเนี่ยดอกเบี้ยของเฟดอาจจะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า สาม นะครับ สามถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลางๆก็ สามจุดห้า สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอมาดูเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยถ้ามันค้างอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่แนวโน้มมันเริ่มเห็นแล้วใน สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย บวกกับ อ่า R star ก็คือดอกเบี้ยเป็นกลางของเฟดเนี่ยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าไปก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วบวก Term Premium หรือค่าความเสี่ยง ระยะยาวเข้าไปอีกนิดนึงสัก ห้าสิบ basis point นะครับ เราก็จะได้ bond yield ที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีกเรื่องที่น่าจับตาดูนะครับ เอ่อ คือการเปลี่ยนตัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ จากคุณเจเน็ต เยเลนคนปัจจุบัน ซึ่งก็น่าจะถูกเปลี่ยนตัวหลังจากที่ประธานาธิบดีคนใหม่ คือคุณโดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งนะวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เนี่ยว่าที่รมว.คลังคนใหม่นะคือคุณสกอตต์เบเซนต์เนี่ย มีแนวทางค่อนข้างแตกต่างจากคุณเยเลนนะครับ คือหนึ่งในหน้าที่ของรัฐมนตรีคลังนะครับของทุกประเทศแหละก็คือจัดการไอ้หนี้สาธารณะของประเทศตัวเองนะครับ ซึ่งอเมริกาเนี่ย เราเห็นข่าวกันมาเยอะแล้วว่าหนี้สาธารณะเขาปูดขนาดไหนนะครับ ณ วันนี้เนี่ยเกิน สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับ
อืม
ลองคูณเป็นเงินบาทไทยเนี่ย พันล้านล้านบาทแบบไม่รู้ศูนย์กี่ตัวไปแล้วนะ
ล้านล้านล้าน
คือมันเป็นหนี้มหาศาลแบบต้องไม่จัดการยากมากนะครับ คือคุณสกอตเนี่ยต้องยอมรับว่าได้ได้รับงานยากนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลมีอำนาจในการจัดการได้นะครับ เวลากู้เงินหรือการ roll over หนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย คือจะออกพันธบัตรระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับ ปกติเนี่ยสัดส่วนพันธบัตรระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด แต่ในยุคคุณเจเน็ต เยเลนเนี่ยกลับไปออกพันธบัตรระยะสั้น โดยเฉพาะไม่ถึงปีนะครับ สามเดือน หกเดือนเนี่ย พวกนี้มากขึ้นในอัตราส่วนที่มากผิดปกติ ทำให้ supply ของ bond yield ระยะยาวเนี่ยมันลดลงมากกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ ดังนั้น bond yield ระยะยาวเนี่ยก่อนหน้านี้ มันก็เลยต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เพราะว่าคนต้องการกู้เนี่ย แกล้งทำเป็นเหมือนกับว่าไม่ได้ต้องการกู้เงินเยอะ คล้ายๆนั้นนะ คือแบบ แทนที่ปกติแล้วเนี่ยตัวเลขหนี้ระดับเนี้ยคุณอาจจะต้องกู้เงินหนึ่งร้อยบาท แต่เจเน็ต เยเลนเนี่ยใช้วิธีว่าขอกู้เงินแค่แปดสิบบาทก็พอ แต่ยี่สิบบาทเนี่ยไปกู้แบบระยะสั้นมากๆแทน สามสิบวัน หกสิบวันไปนะครับ ทำให้ไอ้ตัวพันธบัตรระยะยาวที่มันออกมาสู่ถึงมือตลาดเนี่ยต่ำกว่าที่ควรจะเป็น แล้ว bond yield ระยะยาวเนี่ยมันก็เลยต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเหมือนกัน แต่คุณสกอตเนี่ย เคยให้ความเห็นออกสื่อไว้นะครับว่าชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ของเยเลนนะครับ ไม่คลังไม่ควรจะมา เอ่อออกพันธบัตรระยะสั้นมากๆพวกนี้มากเกินไปนะครับ เขาบอกว่าเวลาดอกเบี้ยถ้ามันอยู่ต่ำนะ ก็ควรจะออกพันธบัตรระยะยาวไปล็อกดอกเบี้ยต่ำไป ซึ่ง เขาไม่ได้หมายถึงระยะยาวปกติที่มีอยู่แล้วด้วยนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีนะ ที่น่าจับตาดูนะคือคุณสกอตเนี่ยเป็น hedge fund manager นะ แล้วก็อาจจะเน้นความคิดแบบเน้นกระทำอ่ะ เน้นภาคปฏิบัติมากกว่า เขาเคยเสนอไว้นะว่าอเมริกาเนี่ยทำไมไม่กู้แบบ ห้าสิบ ปี ร้อย ปีเลย อ่า นะครับ
ค่ะ
คืออเมริกาไม่เคยมีครับ อเมริกามียาวสุด สามสิบ ปี แต่บางประเทศเนี่ยมีนะครับ ห้าสิบ ปี ร้อย ปี บางประเทศนี่มี perpetual bond คือแบบ หุ้นกู้ เออ ไม่ใช่หุ้นกู้ พันธบัตรชั่วนิรันดร์แบบ
แบบไม่มีวันหมดอายุ
ใช่ครับก็
ค่ะ
จำ ถ้าจำไม่ผิดอย่างออสเตรเลียเนี่ยน่าจะมี ห้าสิบ ปีอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยก็ทำไมไม่ทำไปเลยแบบ ห้าสิบ ปี ร้อย ปีอะ ถ้าดอกเบี้ยมันต่ำมากๆครับ ซึ่งอันนี้ subjective นะ ต่ำมากของเขาเนี่ย ไม่ ไม่มีใครรู้นะครับว่าเท่าไหร่ แต่พอจะเดาได้คร่าวๆว่าณวันนี้เนี่ย ไอ้หนี้อเมริกา สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมันจ่ายดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยเนี่ยที่ประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือปีละ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ถ้า ไม่ต้องถึงกับสามหรอก อาจจะแค่ณวันนี้มันสี่กว่าใช่ไหม สมมุติมันต่ำกว่าสี่ ผมว่าเขาก็มองว่ามันต่ำละ สมมุติไป สามจุดแปด สามจุดเก้า สมมุติถ้ามันเกิดภาพนั้นขึ้นเนี่ย bond yield ระยะยาวมันก็จะออก เอ้ย bond supply ระยะยาวเนี่ยมันจะออกมาเพิ่มขึ้น สุดท้าย bond yield มันก็จะ กลับสูงขึ้นไปนะครับ แต่กลับกันนะครับ เขาก็ไม่ได้อยากให้ bond yield มันสูงขึ้นเกินกว่าเหตุเท่าไหร่ ดังนั้นเราอาจจะเห็น yield curve control จากรัฐบาลสหรัฐได้นะครับ
อืม
อาจจะคุ้นเคยกันกับนโยบายนี้จาก บี โอ เจ นะครับ ธนาคารกลางญี่ปุ่น คือปกติธนาคารกลางเนี่ย จะควบคุมได้แค่ดอกเบี้ยระยะสั้นอย่างที่บอกไป แต่อันนี้ไม่ใช่ธนาคารกลางนะ อันนี้ตัวกระทรวงการคลังเนี่ยอาจจะมีความ active ในการพยายามเข้ามาแทรกแซงการเคลื่อนไหวของ bond yield ตัวอเมริกาเนี่ยมากขึ้นนะครับ อันนี้น่าสนใจแต่ดูแล้วเราอาจจะเห็นเป็น trading range ให้เราให้นักลงทุนเนี่ย เทรดได้ง่ายกว่าเดิม เพราะว่ามีรัฐบาลช่วยนะครับ คือพอมันต่ำมากๆเนี่ย เราก็ขาย take profit แล้วเดี๋ยวรัฐบาลก็จะจัดการให้ bond yield มันเพิ่มสูงขึ้น แล้วพอมันเพิ่มสูงขึ้นถึงระดับหนึ่งเราก็ค่อยกลับเข้าไปซื้อ เดี๋ยวรัฐบาลก็จะจัดการให้มันลดลงอะไรเงี้ย เราอาจจะเห็นเป็นเป็นกรอบแบบนั้นมากขึ้น
แล้ว แล้วพี่ทัศน์มองว่ากรอบแบบนั้นนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไรถึงเท่า
เดาๆนะครับ สี่ถึงห้า
อืม
เขาไม่น่าจะอยากได้ bond yield สูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในยุคปี สอง ปีหน้าเนี่ยผมมองว่าก็คงเป็นไปไม่ได้แล้ว ถ้าจะเป็นไปได้ก็คือต้อง recession เท่านั้นนะครับ bond yield มันถึงจะต่ำมากๆ ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาได้นะครับ อ่า อีกสาเหตุหนึ่งที่พันธบัตรระยะยาวไม่ค่อยน่าถือเท่าไหร่นะครับ ในยุคที่เงินเฟ้อมันยังอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่านั้นนะครับ คือคุณสมบัติในการช่วยการกระจายความเสี่ยงของพอร์ต มันลดลงนะครับ ภาพนี้คือลอง run มาให้ดูนะครับ แกนแนวตั้งเนี่ยคือเงินเฟ้อของสหรัฐ แล้วก็แนวนอนเนี่ยคือค่า correlation ของ อ่า bond กับหุ้นอเมริกานะครับ อาจจะเห็นว่าคือปกติความเชื่อเราก็จะอาจจะสมมติพอร์ต หกสิบสี่สิบ นะครับ อ่า bond กับหุ้นเนี่ยมันมักจะ perform ได้ดีนะครับ คือให้ผลตอบแทนสูงเนี่ยในคนละช่วงวัฏจักรเศรษฐกิจกัน คือหุ้นเนี่ยผลตอบแทนดีสุดก็คือช่วงต้นๆวัฏจักรเนาะ ช่วงที่แบบเศรษฐกิจกำลังเริ่มฟื้นตัวกำลังเริ่มบูมเนี่ย อ่า กำไรรายได้แล้วก็กำไรของบริษัทมันก็จะโตขึ้นเร็ว หุ้นมันก็จะโตเร็วนะครับ แต่ bond เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยผลตอบแทนก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเป็นช่วง bond อ่า ยิวขาขึ้นนะครับ แต่พอเริ่มเข้าไปช่วงปลายวัฏจักรเนี่ยเศรษฐกิจมันสุดแล้ว มันเริ่มจะเป็นขาลงแล้ว เงินเฟ้อมันก็ลง bond yield มันก็จะลง มัน bond มันก็จะค่อยไป perform เอาตอนนั้นนะครับ แต่กลับกันหุ้นเนี่ยกำไรมันเริ่มโตไม่ค่อยสวยแล้ว มันก็จะราคามันก็จะไม่ค่อยดีนักนะ มันก็เลยจะแบบ โยง อ่า เป็นความเสี่ยงของคนละช่วงวัฏจักรกัน ดังนั้นพอถือทั้งสองอย่างเนี่ย พอร์ตมันก็เลยจะไม่ เหวี่ยงมาก
ไม่ผันผวนมากอาค่ะ
ไม่ผันผวนมากนะครับ แต่ว่าไอ้ภาพนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ยต้องมี condition สำคัญอย่างหนึ่งฮะ คือเงินเฟ้อในอเมริกาต้องต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเกิดเป็นภาพตัวสีเขียวๆขึ้นครับ โซนสีเขียวๆเนี่ยคือเอาผม run correlation มาสัก เอ่อ หกสิบ ปีนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ จะเห็นว่าช่วงที่ เอ่อ เงินเฟ้อพื้นฐาน Core ซี พี ไอ ของอเมริกานะครับ อยู่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่า correlation เนี่ยมันจะติดลบ
อืม
ระหว่างหุ้นกับ bond นะครับ
ค่ะ
คือราคามันจะไปคนละทิศคนละทางกันอย่างที่บอก แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อมันสูงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่มันจะยังช่วยกระจายความเสี่ยงได้บ้างนะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะเห็นจุดเนี่ยมันไปกระจายอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ขวาบนอยู่ที่ตรงโซนแดง ก็คือหุ้นกับ bond เนี่ยมันจะไปทางเดียวกัน อย่างที่ผ่านมา สอง ปีล่าสุดเหมือนกันนะครับ ดูที่เป็นจุดสีน้ำเงินเข้มๆเนี่ย ก็คือเราจะคุ้นเคยมากกับประโยคที่ว่า bond yield ลงหุ้นก็เลยขึ้นนะครับ ปีล่าสุดเนี่ยเห็นชัดเจนมากเลย วันไหน bond yield ลงปุ๊บหุ้นขึ้น bond yield ลงเนี่ยคือราคา bond มันขึ้นนะครับ คือหุ้นกับ bond เนี่ยมันขึ้นไปพร้อมๆกัน ดังนั้นขาลงเนี่ยเวลาราคา bond มันลงเนี่ย หุ้นมันก็เลยลงพร้อมกัน มันก็เลยไม่ได้ช่วยกระจายความเสี่ยงอะ มันเลยกลายเป็นว่ายิ่งทำให้พอร์ตเนี่ยมันมีความผันผวนสูงนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเวลาเงินเฟ้อมันสูงนะครับ bond yield มันก็สูง เช่นแบบ อ่า ณ วันนี้มันก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า แต่ก่อนอาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเนี่ย พอ bond yield มันสูงมากๆนะครับ มันไปกระทบต่อ valuation หุ้น ค่า พี อี ค่าอะไรพวกนี้มัน มันจะมีความอ่อนไหวสูงนะครับ พอ bond yield มันปรับลงเนี่ย หุ้นมันก็เลยขึ้น bond yield ขึ้น หุ้นมันก็เลยลง มันก็เลยไปทิศทางเดียวกัน ใน ในด้านของราคานะครับ มันเลยไปทิศทางเดียวกันหมด แล้วมันก็เลยทำให้คุณสมบัติการกระจายความเสี่ยงตรงเนี้ยของ bond ในยุคที่เรามองว่าจะยังเป็น no landing หรือเงินเฟ้อสัก สามเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นอยู่เนี่ย ไม่ค่อยน่าถือมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถือแบบเก็งกำไรเนี่ยยังได้อยู่ แต่ว่าถือเพราะจะเพื่อที่จะช่วยกระจายความเสี่ยงเนี่ย ไม่ ไม่ค่อยจะช่วยเท่าไหร่นักนะ